วนอุทยานเขาหลวงจังหวัดนครสวรรค์ ว่า ตาม อาณาเขต ก็รวมเอา จังหวัดอุทัยธานี เข้าไว้ด้วย คือวนอุทยานแห่งนี้ รวมเอา ป่าเขาหลวง ทั้ง อำเภอเมือง อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ ทั้ง อำเภอสว่างอารมณ์ อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี ไว้ด้วยกัน จัดตั้งเป็นวนอุทยานขึ้นมา เสียงจากสวนจันทร์ ให้ทันวันตาย วันศุกร์ที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2569 นายตะวันจอดรถ ค้างแรมที่นี่2 คืน คืนที่แล้ว กับคืนที่ กำลังจะมา รอวันพรุ่งนี้ วันเสาร์ที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2569 ไปร่วมงานฌาปนกิจศพ ปู่สวัสดิ์เดียวสูงเนิน น้องชายหลวงปู่เจ้าคุณ พระวิเชียรมุนี ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 4 พระอุปัชฌาย์ ถ้า พูดถึงอดีตความหลังเมื่อครั้ง นายตะวันยังเป็นเณรหน่วย ได้รับคำเชิญชวนจาก เจ้าคณะอำเภอขานุวรรักษบุรี ซึ่งมีภูมิสถานบ้านเกิด อยู่ใน อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาด้วยกัน แต่ท่าน ย้ายถิ่นฐาน มาสร้างบ้านแปลงเมืองสร้างวัดวาครองศาสนา อยู่ที่จังหวัด กำแพงเพชร กลับไปเยี่ยม บ้านเกิด แล้วแวะไปเยี่ยม พระลูกศิษย์ ซึ่งก็คือหลวงปู่พระครูพิสารธรรมกิจ เจ้าอาวาสวัดนากลาง รองเจ้าคณะอำเภอกิตติมศักดิ์ ในปัจจุบัน สมัยนั้น เป็น ท่านอาจารย์พรหม ผู้นำพาให้ เณรหน่วยคือนายตะวันในปัจจุบันนี้เข้ามาบวชเป็นสามเณร และเป็นอาจารย์สอนจนจบนักธรรมชั้นเอก จบแล้วกำลังเคว้งคว้าง ใจหนึ่งก็ จะ ศึกขาลาเพศไปแล้ว บังเอิญ ท่าน พระครูจำรัด เดียวสูงเนิน หลวง ปู่ เจ้าคุณพระวิเชียรมุนีในปัจจุบันนี่แหละ ท่าน เป็นเจ้าคณะอำเภอขานุวรักษบุรีใหม่ๆ ไปเยี่ยม หลวงปู่พระครูพิสารธรรมกิจ หรืออาจารย์ พรหมธรรมโชโตในสมัยนั้น แล้วเห็น ความเป็นสามเณร เรียบร้อยแล้วก็ เอาใจใส่ วิ่งไปรับย่าม และ พามานั่ง จัด น้ำ มา ถวายให้ดื่ม ท่านเห็นเข้าก็เลยเมตตาแล้ว ชวน มาเรียนบาลีเดี๋ยวจะส่งไปให้อยู่ในสำนักที่มี ครูบาอาจารย์สอนบาลี เป็น เหตุปัจจัยทำให้ชีวิต ที่ จวนจะพลิกกลับไปเป็นฆราวาสอยู่แล้วนั้น ยังอยู่เป็นเณรเป็นพระต่อมาได้ อีก นับ10 ปี ก็ได้ อาศัยเมตตา ของหลวงปู่เจ้าคุณพระวิเชียรมุนี นี้ พอท่านชวนก็เลย มาจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งสมัยนั้นถือว่าไกลมากกว่าจะนั่งรถ โดยสาร หลายต่อ จึงจะถึงวัดศรีไพศาล ที่ท่านอยู่จำพรรษาสมัยนั้น และเมื่อมาถึงวัดศรีไพศาล ก็ได้ ปู่สวัสดิ์เดียวสูงเนินกับครอบครัว ซึ่งตอนนั้นท่านยังหนุ่มอยู่ ผัวหนุ่มเมียสาวมี ลูกๆที่ กำลัง โตเป็นหนุ่มเป็นสาว อายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับ นายตะวันหรือเณรนวยสมัยนั้นนั่นเอง เป็นทายกทายิกา ถวาย ภัตตาหารเช้าเพล ให้เณรนวยและ เพื่อน ได้ฉันกันก็ เลยเป็นความทรงจำ ว่าเป็นบุพการี คู่กันกับหลวงปู่เจ้าคุณพระวิเชียรมุนี มาจนถึงปัจจุบัน ครับพรุ่งนี้ก็จะได้ ไปส่งท่านกลับสู่สวรรค์นี่พูด ตามภาษาสมมติของเราชาวโลก พูดโดยปรมัตถ์ก็คือส่งท่านกลับสู่ธรรมชาติ สรรพสิ่งสรรพสัตว์มาจากธรรมชาติแล้วก็จะต้องกลับคืนสู่ธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อคืนที่ผ่านมากับคืนที่ จะมาถึงนายตะวันก็เลย แวะมาจอดรถค้างแรมที่วนอุทยานเขาหลวงนี้ ตามสภาพของร่างกาย ถ้ารีบไปก็ นอกจากจะช่วยอะไร เจ้าภาพไม่ได้แล้วคือช่วยงานอะไรก็ ไม่ไหวไม่สะดวก ก็จะไปเป็นภาระเจ้าภาพเปล่าๆสู้นั่งสูด อากาศบริสุทธิ์ของ ป่าเขาลำเนาไพร อยู่ตรงนี้ก่อนไม่ได้ เขาหลวง เป็นเขาหินปูน แบบเดียวกับเขาหนอแล้วก็เขาอื่นๆที่อยู่ใน แถบเดียวกันนี้ ตามธรณีสันฐานนัก วิทยาศาสตร์ ซึ่งค้นคว้า ทางวิชาการเอามาเล่าไว้ ให้ฟังอย่างน่าอัศจรรย์ คือคนบ้านๆอย่างนายตะวันนี่ไม่มีทางรู้ถ้าไม่ได้ฟัง คำบรรยายหรือ ข้อเขียนทางวิชาการของนักวิทยาศาสตร์บอกเอาไว้ เช่นว่าเขาหินปูนนี้เป็นหลักฐานว่า เมื่อหลายล้านปีก่อนโน้นเคย เป็นมหาสมุทรอยู่ใต้ทะเลมาก่อน โดย ซากเขาหินปูนนี่แหละมันเป็นซากสิ่งมีชีวิต ใต้ทะเล ตายทับถมกันแล้วก็ก่อเกิดเป็นภูเขาหินปูนอย่างนี้ขึ้นมา เป็นหลักฐานบอกให้รู้ว่าตรงนี้เคยเป็น ทะเลหรืออยู่ใต้มหาสมุทรมาก่อนนี่ ก็แบบเดียวกันกับมหาสมุทร หรือใต้มหาสมุทรบางแห่ง ก็เคย เป็น แผ่นดินหรือเป็น ที่อยู่บนบกหรือเป็นภูเขามาก่อนนี่มันสลับสับกันได้ เมื่อการเวลาผ่านไปเป็นล้านล้านปี ที่ที่เคยเป็น ทะเล ก็อาจโผล่พ้นน้ำขึ้นมาเป็น บนบกได้ที่บนบก แม้แต่ภูเขาก็อาจจะยุบ ลงไปอยู่กลายเป็นท้องทะเลได้ นี่การเวลาผ่านไปเป็นล้านปีมันก็เปลี่ยนแปลงอย่างนี้ได้ มารับกับ คำสอนของพระพุทธเจ้าที่สอนเรื่องอิทัปปัจจยตาเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี คือทรงชี้ให้เห็นว่า สรรพสิ่งสรรพสัตว์ มาจากวิวัฒนาการหรือการเปลี่ยนแปลง ไปของธรรมชาติ ปฏิเสธความมีอยู่ของพระเจ้าแบบศาสนาอื่นๆ สอน ซึ่ง สำหรับนายตะวันและชาวพุทธที่ดีทั่วไป ก็ เคารพความเชื่อของ เพื่อนร่วมโลกที่ เชื่ออย่างนั้น แต่ในฐานะที่เป็นชาวพุทธ พระพุทธเจ้าปฏิเสธความมีอยู่ของพระเจ้า แบบเป็นตัวเป็นตนนั้น ถ้า เราในปัจจุบันจะยอมรับกันว่าพระเจ้ามีอยู่จริง ก็ต้องตีความใหม่ว่า พระเจ้านั้นก็คือธรรมชาตินั่นแหละ ถ้าตีความว่าพระเจ้าคือธรรมชาติมันก็อันเดียวกัน คือพูดได้ด้วยเหมือนกันว่าแม้แต่ พุทธศาสนาก็มีพระเจ้าได้ ถ้าจะตีความว่า พระเจ้าหมายถึงธรรมชาติ ก็ธรรมชาตินั่นแหละเป็นพระเจ้า ผู้สร้างสรรพสิ่งสรรพสัตว์ขึ้นมา ครับวันนี้ นายตะวัน มาอยู่ที่นี่ ก็แชร์ภาพมาให้ ได้ชมกัน อีกวันหนึ่งครับ